สุดอาลัย ราชาเพลงแหล่ ไวพจน์ เพชรสุพรรณ เสียชีวิต ติดเชื้อในกระแสเลือด วันนี้ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แฟนเพจไวพจน์ เพชรสุพรรณ โพสต์แจ้งว่า คุณพ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณ จากไปอย่างสงบที่โรงพยาบาล เวลาโดยประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที คุณพ่อเริ่มป่วยเข้าโรงพยาบาล ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาท่านอดทนและสู้มาก ตอนนี้จากพวกเราไปแล้ว แต่จะยังคงอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ไวพจน์ เพชรสุพรรณ เกิดเมื่อ เจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นบุตรนายจำปี และนางอ่ำสกุลนี เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนวัดวังน้ำเย็น อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี สิริอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีได้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง นักร้องเพลงลูกทุ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นอกจากนี้ยังมีความสามารถเล่นเพลงพื้นบ้าน ทั้งเพลงฉ่อย เพลงอีแซว เพลงเรือ โดยเฉพาะการแหล่ ได้รับการยกย่องให้เป็นราชาเพลงแหล่ เพราะมีเพลงแหล่บันทึกแผ่นเสียงมากที่สุดในประเทศไทย มีผลงานบันทึกแผ่นเสียงมากที่สุดถึงประมาณ สองพัน เพลง และแต่งเพลงสร้างชื่อให้ลูกศิษย์มาแล้วมากมายโดยศิษย์เอกที่โด่งดัง อาทิ ขวัญจิตศรีประจัน เพชรโพธาราม เพลงตชดขอร้อง และพุ่มพวงดวงจันทร์ เพลงแก้วรอพี่นักร้องบ้านนอก